เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ประมาณ 200 ปีที่ปรากฏนามในประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมืองในปัจจุบันบริเวณดังกล่าวยังมีตึกแถวโบราณที่มีรูปร่างและลวดลายงดงามได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีซึ่งเหมาะแก่การท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมพื้นเมือง มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีรูปแบบอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นตึกโบราณห้องแถวและร้านค้าในอดีต เดิมทีในปีพ.ศ. 2357 บริเวณเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าหรือบริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในปัจจุบันคือตลาดสดแห่งแรกของจังหวัดยโสธรในอดีตหรือเรียกว่าตลาดเมืองยโสธร จึงถือได้ว่าบริเวณเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่าคือถิ่นกำเนิดของชาวยโสธรแห่งแรก